สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีลูกเพจ บางแสนรถบ้านหลักหมื่นค่ะ วันนี้พามาดูรถค่ะ วันนี้จะเป็น TOYOTA Camry นะคะ วันนี้พามาดู ตัวนี้จะเป็นเกรด B นะคะ เป็นรถปี 93 นะ นี่เป็นตัว Camry ปี 93 นะคะ ตัวนี้เกียร์ธรรมดาค่ะ ล้อแม็กเดิมๆนะคะ นี่จะเป็นน้ำมันอย่างเดียวค่ะ เรามาดูตัวเครื่อง ตัวนี้เครื่องจะเยอะหน่อยค่ะ เครื่องตัว 2002 นะคะ ล้อนี่มากับตัวรถเลยนะคะ ตัวรถโครงสร้างเดิมๆนะคะ มี ABS ดิส 4 ล้อค่ะ ภายในก็ยังโอเคอยู่นะคะ เป็นเบาะผ้า มีขาดนิดเดียวค่ะ นิดเดียวแค่นั้น อย่างอื่นคือสวยแบบสวยมาก เครื่องดี เกียร์ดีนะคะ ช่วงล่างแน่น วิ่งเกาะพื้นยึดพื้นดีมาก แล้วก็อีกอย่างคือตัวเนี้ย แอร์เย็นมาก แอร์เย็นฉ่ำมากเลยค่ะทุกคน ภายในก็จะกว้างๆนะคะ ดูใหญ่หน่อยค่ะภายใน รถสวยนะ โอเคเลยนะทุกคน เกรด B เนี่ย สวยมาก ภาษียังไม่หมดนะคะ ภาษีอยู่ถึงสิ้นปีเลยเด้อ วิ่งไกลได้ความร้อนนิ่งนะคะ ความร้อนไม่มีขึ้นเลย เปลี่ยนเกียร์ครบ เครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างแน่นนะคะ เพราะว่าทีมงานเขาเทสมาตั้งแต่กรุงเทพแล้ว สีอาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องสีเนี่ย ดีนะคันนี้เลิศอยู่นะ เพราะว่าภายในมันสวยแล้วก็ใหญ่ด้วยค่ะทุกคน นี่ สวยอยู่เด้อสวยอยู่นะ โอเคค่ะ ถ้าใครอยากจะมาดูรถนะคะ ดูรถได้ที่บางแสน รบกวนโทรนัดก่อนเข้ามานะคะ เพราะเดี๋ยวจะเสียเวลาซะก่อน เดี๋ยวรถมันจะ ไปซะก่อน ส่วนราคาน่ารักน่ารักนะคะ อยู่ที่ 34,900 บาท ราคาเลิศอยู่เด้อ ไม่แพงด้วยนะ ส่วนใครที่อยากจะสอบถามเรื่องรายละเอียดในการผ่อนนะคะ สามารถโทรตรงหาเฮียได้เลยนะ เพราะว่ามันจะได้รายละเอียดครบกว่าพิมพ์ แล้วก็ฝากติดตามเพจบางแสนรถบ้านหลักหมื่นด้วยนะคะทุกคน มีรถใหม่ๆเข้ามาเยอะเลย แล้วมีเข้ามาทุกวัน กดติดตามไว้นะจะได้ไม่พลาดคันใหม่ๆเด้อ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย